สะออนกล้วยของพ่อใหญ่ สะออนกล้วยแค่นี้แฮง มันคือสิบ่มีเจ้าของดอกเนาะจังบ่มาเอาเออเอาเอาจักหวีก่อน เออ ว้า ว้าย ได้แล้วบาทนี่เนี่ยไปก่อน คือสิบ่มีเจ้าของดอก
หยุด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 
โอ้ย
โอ้สมอนบ่ยั่งดอกกล้วย
เป็นหยังล่ะพ่อใหญ่
จับได้ค่าหนังค่าเขา มันเจ้านี่มาเที่ยวมาเอาอยู่นี่
อุ้ย เพราะว่าบ่มีเจ้าของจังบ่มีผู้มาตัดเอาแก่พอแห้งแล้ว
บ่มีเจ้าของอย่างนี้อยู่ที่เพิ่นกระดอกกระเดี่ย มันปลูกมันก็สิยากตัวเนาะ
เพราะว่าบ่มีเจ้าของเนาะ
เว้ยมันบ่สมควรสิมาของเพิ่นดอกอยู่ในที่เพิ่นมันก็สิกินเป็นคือกันตัว
ว้าย
มันห้อยเจ้านี่มาเอาซุมื้อซุมื้ออยู่นี่
ว้าย
บ่ได้ต้องพาไปเฮียนผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ พ่อใหญ่ อย่าไปถอนเฮียนผู้ใหญ่บ้าน
เอาบ่ไปมันสิแล้วบ่เนาะ
ผู้ใหญ่บ้านผัวคอย
หัวเจ้า
สั่นตัว
เอาอันจะไปเฮียนกำนัน
อุ้ย กำนันก็บ่ได้
เป็นหยัง
กำนันก็จิกคอย
จิกเจ้าอีก
สั่นตัว
ขนาดไปหาตำรวจ
ว้าย ตำรวจแห่งบ่ได้คัก
เป็นหยังล่ะ
ผมก็จีบกันใหม่ๆผู้บ่าวไม่คอย
ผู้บ่าวไม่อีก
สั่นตัว
ยังไหนล่ะบาดนี้
จะปรับข่อยซะพ่อใหญ่เอาจังซี่
ให้ปรับ
สั่นตัวจะปรับข่อยซะ
มันมันแต่อันเดียวนี่เนี่ยเที่ยวมาเอาอยู่นี่ เห็นห้อยสามสี่เที่ยแล้วเด้น่ะ
ว้าย
มาเอามือละหวีละหวีนี่
อุ้ย ถ้าสันจะปรับข่อยซะพ่อใหญ่
เขาก็จะปรับบัตรหวีพุ่นตัวเนาะ เป็นสามหวีกับหวีนี่
ว้าย เงินคำกำแก้วข่อยบ่มีให้เจ้าดอกพ่อใหญ่เอาจังซี่
เอาทางไหนมามาดู
ข่อยให้เจ้าหวีละเทื่อ
หวีละเทื่อ
ส่วนตัว
มันก็สิสามหวีก็สิสามเทื่อมตัวท่านน่ะ
ลองมึงบ่พ่อใหญ่
เอาลองดู จังไหนก็ได้บิดเอาแล้วละกล้วย
ป้าสั่นไปเถียงหน้าหน่อยเถียงนั่น
กูน่ะ
แม่น
ไปซั่นน่ะ
โอ้ยพ่อใหญ่คือแฮงดีแท้ เอ้ย
เอ้า คือยังไว้เถอะวะ
เป็นจั่งใดล่ะพ่อใหญ่ ดีบ่
เฮ้ยก็ดีแล้วเนาะ ยังอยู่ดีกล้วย
ยังอยู่บ่
สองหวีพุ่นโอ้ยนี่สองเขี้ยใหญ่ๆพุ่น
สองเชี่ยใหญ่ๆมีหลายหวีอยู่บ่พ่อใหญ่
หลายๆมาเอามือละหวีเด้อ
เอ้ย
แล้วก็ต้นอื่นกำลังสิออกปีออกดอกอยู่พุ่นต่อเนื่องเลย ทยอยมาเอาเด้อ
สั้นบ่พ่อใหญ่
แต่ว่าคือเก่าเด้
หวีละเทื่อ
แม่นทยอยมาเอามื้อละหวีละหวีไป
นั่นล่ะถืกใจข้อย เอ้ย โอเคพ่อใหญ่โอเค
โอ้ยกล้วยหลายคัก
จ้าสั่นข้อยเมือก่อนนะพ่อใหญ่
ไปอย่าลืมถือเอาเด้อล่ะ
จ้า ข้อยเมือก่อนเด้อพ่อใหญ่
ไปไป
ดูแลกล้วยเจ้าให้ดีๆเด้ออย่าให้ผู้ใดมาเอา
เฮ้ยสิหาปุ๋ยมาใส่มันหมดเลยเดี๋ยวนี้
จ้าไปก่อนพ่อใหญ่บ๊ายบาย
เฮ้ยไปไปอย่าลืมถือเอาเด้อถือเอา
โอเคโอเค
เฮ้ยปลูกกล้วยไว้ก็แต่มีประโยชน์เนาะ พุ่นน่ะ เขี้ยนี่เบิดเขี้ยนี่ก็ขึ้น กะว่าเขี้ยนี่เบิดก็เกิดใหม่มาอีกวนอยู่นี่ล่ะบัดนี้ โอ้ยสนุก ปรับพ้นบัดนี้ เฮ้ยจะมันดี <laughs> เฮ้ยเอาเอาเอาหาปุ๋ยมาใส่ก่อนบัดนี้โอ้ยจะมันดีคักซะ